แฟนๆช็อก พี่ฉอดยื่นหนังสือลาออกแกรมมี่ บริษัท GMM แกรมมี่ จำกัดมหาชนขอเรียนให้ทราบว่า ดร.ลัคนา ลีลายุทธโยธิน และนางสายทิพย์มนตรีกุล ณ อยุธยา ซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัท ได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าว เนื่องจากมีการปรับปรุงโครงสร้างธุรกิจประกอบกับมีภารกิจที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ไม่สามารถทำหน้าที่กรรมการของบริษัทได้อย่างเต็มที่ โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม 2564 เป็นต้นไป ทั้งนี้หากคณะกรรมการบริษัทได้พิจารณาแต่งตั้งบุคคลที่เหมาะสมเพื่อดำรงตำแหน่งแทนดร.ลัคนาและนางสายทิพย์ได้แล้ว บริษัทจะแจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรับทราบต่อไป อย่างไรก็ตามนางสายทิพย์ยังคงดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเชน 2561 จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ GMM แกรมมี่ เช่นเดิม ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ